ขณะที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดกำลังพลลาดตระเวนในพื้นที่ของอ่าวปากพนัง ป้องปรามการทำผิดกฎหมายค่ะ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช บูรณาการร่วมกับหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปากพนัง ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนครศรีธรรมราช กลุ่มอนุรักษ์ปากพญาตำบลท่าซัก และกลุ่มอนุรักษ์ปากพูนตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ได้จัดกำลังพลและยานพาหนะทางน้ำลาดตระเวนในอ่าวปากพนัง เพื่อติดตามตรวจสอบและป้องปรามการทำผิดกฎหมายทางทะเล ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลค่ะ
ในการนี้ได้ตรวจพบเครื่องมือทำประมงผิดกฎหมายประเภทลอบพับได้จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูก บริเวณร่องน้ำปากนคร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จึงร่วมกันเก็บกู้และมอบหมายให้คณะกรรมการนโยบายรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลปากพนัง รวบรวมนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช เตรียมดำเนินคดีกับผู้แสดงตนเป็นเจ้าของต่อไปครับ